อ่านะครับนิมนต์ แปลตรงนี้พร้อมกันศัพท์ทั้งสองเป็นพหุวจนะพหุวจนะอย่าลืมทั้งหลายนะครับ แปลพร้อมกันเลยครับ หัตถา อันว่ามือทั้งหลายกุมารานังของกุมารทั้งหลาย ธัมมา อันว่าธรรมทั้งหลาย สาวกานัง ของสาวกทั้งหลาย อัสสา อันว่ามาทั้งหลายชนานังของชนทั้งหลาย วาชา อันว่าข้อทั้งหลาย สัตตานังของสัตว์ทั้งหลาย ปุตตา อันว่าบุตรทั้งหลายปุคลานังของบุคคลทั้งหลาย ปูวา อันว่าขนมทั้งหลายกุมารานังของกุมารทั้งหลายอาจาริยา อันว่าอาจารย์ทั้งหลาย สามเณรานัง ของสามเณรทั้งหลาย ภาคา อันว่าส่วนทั้งหลายขันธานัง ขันธ์ทั้งหลายโอวาทา อันว่าโอวาททั้งหลาย อริยานัง ของพระอริยะทั้งหลาย ปุตตา อันว่าบุตรทั้งหลาย มนุสานังของมนุษย์ทั้งหลาย อีกรอบหนึ่งครับพร้อมกันหัตถา หัตถา เราไปอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่ายังมีอีกสองแบบทดสอบอยู่ ลองมาดูว่าศัพท์ทั้งสองเป็นเอกะเป็นพหูวจนะสลับกันศัพท์ขาหลอกครับ อันนี้เรียกว่าเป็นบทศัพท์ขาหลอกเป็นบททดสอบของเราว่าไอ้ที่เราแปลเอกะที่เราแปลพหูมายี่สิบข้อที่ผ่านมาเนี่ย ตรงนี้ หน้าที่ของเราก็คือจะต้องมาดูว่าศัพท์ไหนมันเป็นเอกะศัพท์ไหนมันเป็นพหุทำไมถึงต้องดูครับ ทำไมจึงต้องดูเพราะว่าถ้าเอกะหรือพหุผิดปั๊บมัน ขึ้นชื่อว่าแปลผิดครับถึงแม้ว่าเราจะแปลศัพท์มันถูกหมดทุกตัวแต่ลงวจนะผิดชื่อว่าผิด นะครับมันจะผิดตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้เลยศัพท์ก็ต้องจำให้ได้วิภัตติก็ต้องแปลให้ได้ วจนะมันก็ต้องถูกครับสามอย่างนี้ นะครับสามอย่างนี้ทีนี้ว่ากลับมาสรุปตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง เผื่อว่าท่านที่ตามไม่ทันนะครับเนี่ยสี่ตัวนี้วันนี้สี่วิภัตตินะครับในบทนี้สี่วิภัตติต้องดูให้ดีว่าถ้าเป็นปฐมาวิภัตติลงท้ายด้วยสระโอเป็นเอกะลงท้ายด้วยสระอาเป็นพหุเวลาแปลต้องมีทั้งหลาย นะครับถ้าเป็นเอกวจนะฉัตถีแปลว่าของถ้าเป็นอานังแปลว่าของทั้งหลายนะครับนี่นี่ต้องดูตัวนี้ดูท้ายศัพท์ นั้นเราลองมาดูนะครับดูในเอกสารของท่านเลยนะครับว่า ศัพท์ไหนมันเป็นเอกะศัพท์ไหนมันเป็นพหุดูเอกะกับพหุให้ทะลุก่อน แล้วค่อยมาแยกศัพท์นะครับค่อยมาแยกศัพท์ สาวกานังเป็นอะไรวจนะครับ พหุสังโฆเป็น เอกะนะครับขัตติยสะเป็น เอกะนะครับโสโกเป็น เอกะนะครับปุริสานังเป็น พาหุนะครับสัตตาเป็น พาหุนะครับ ข้อสี่ปุคลสะเป็น เอกะรุกขาเป็น พาหุชนานังเป็น พาหุอาจริโยเป็น เอกวจนะพุทธสะเป็น เอกธรรมาเป็น พหุวจนะนะครับอาวุธานังเป็น พหุวจนะโกฏาโสเป็น โจรานังเป็น ปริวาราเป็นปเทสัสสะเป็น ขติโยเป็น ภารกานังเป็น สกุณาเป็น อัสสานังเป็น วะโชเป็น มนุษย์สัสสะเป็น อาวาโสเป็น สังคัสสะเป็น วิหารโรเป็น สามเณรานังเป็น วังโสเป็น เท่านี้ก็แสดงว่าเริ่มซึมแล้ว ไม่ใช่ซึมเพราะว่ามันไม่เข้าใจนะคือซึมซาบเข้าไป ไม่ใช่ซึมมึนงง ครับพอเรารู้วจนะปั๊บเราตอบวจนะถูกปั๊บ มันจะเป็นช่องให้เราได้แปลหนังสือได้ต่อไปนะครับต้องมาแยกศัพท์ นะครับว่าศัพท์นี้มันแปลว่าอะไรนะครับ สาวกะข้อหนึ่งครับสาวกะสาวกะนะครับศัพท์เดิมเป็นสาวกะอยู่แล้วแปลว่าสาวกนะครับถ้าเราแปลได้แล้วไม่ต้องเขียน แต่ถ้าไม่มั่นใจก็เขียนข้างบนหัวมันหน่อยนึงอ่า สาวก สังโฆสังโฆแปลว่า ตัวนี้เขาแปลว่าหมู่นะครับ อันว่าสงฆ์สงฆ์สาวกก็คือหมู่สาวกเขาแปลว่าหมู่ตัวนี้ครับคือตรงนี้เขาบังคับให้แปลว่าหมู่ถ้าเกิดว่าสาวกะมากับสังโฆให้บังคับว่าหมู่ แต่ถ้าแปลว่าอันว่าสงฆ์แห่งสาวกสงฆ์สงฆ์ของสาวกมันฟังแล้วมันไม่เพราะ ขัตติยะมาอีกแล้วครับรายนี้ต้องย้ำบ่อยๆนะครับ โสโกโสโก ความโศกครับ ความโศก เขาแปลว่าความโศกนี่นะครับโศกเศร้าโศกนี่แหละแต่สำนวนบาลีเขาใช้ว่าความโศก แต่ใครจะเติมว่าความเศร้าโศกมาก็ต้องเป็นเฉพาะกิจนะแต่ถ้าแปลพร้อมกันขอให้ใช้ความโศกนะครับ ปุริสานังสัตตาเจอมาแล้วครับทั้งสองศัพท์ไม่น่าจะบอกนะ เอารุกขชาติสวนรุกขชาติแปลว่าอะไรรุกขะตัวนี้แปลว่าอะไร ครับต้นไม้รุกขะเนี่ยครับรุกขชาติเนี่ยเอาภาษาบาลีไปใช้เฉยเลยมันฟังเพราะนะ แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นบาลีนะครับ ปุคคลศาสตร์นี่น่าจะรู้ชนะน่าจะรู้อาจริยะก็น่าจะรู้นะครับ มาข้อเจ็ด อาวุธานัง อาวุธานังแปลว่าอะไรครับอาวุธนะครับโกฏฐาสะศัพท์ใหม่นะครับอันนี้ ศัพท์เข้ามาใหม่แปลว่าส่วนเมื่อกี้มีภาคะตัวหนึ่งเนี่ยส่วน โกฏฐาสะนี่แปลว่าส่วน เหมือนเอ่อเรา เรียกว่าบูชาแล้วนะห้าโกฏถาด เนี่ยครับโกฏถาดมาจากศัพท์นี้
ห้าส่วน
ห้าส่วน ห้าโกฏถาดอะไรบูชาครับ
โกธาโกธา
ขันแก้วบูชาห้าโกฏถาดใช่ไหมเขาเรียก
โกธา
สุมาห้าห้าโกฏถาดอะไรไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมจำได้ว่าห้าโกฏถาดห้าโกฏถาดคืออะไรส่วนที่หนึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็อีกสองส่วนอาจารย์พระครูประหลัด
พ่อแม่กับอาจารย์
พ่อแม่กับอาจารย์เนี่ยห้าโกฏถาด
กรรมฐาน
เราก็ฟังโกฏถาดโกฏถาดฟังมา
พ่อแม่อาจารย์โกดหนึ่งแล้วก็
ครับพ่อพ่อ
กรรมฐาน
เอ่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็กรรมฐานเนี่ยห้าโกฏถาดนะครับต้อง เนี่ยคือความเข้าใจตั้งแต่โบราณจริงๆแล้วประเพณีทางเหนือเนี่ยมันมีประเพณีที่ ที่มีคำบาลีที่ซึมซับอยู่เยอะที่สุดกว่าภาคอื่นๆนะครับเราได้ได้รับส่วนของบาลีนั้นสปะสเปดเนี่ย บาลีนะครับ ไม่ใช่เล่นนะครับโอ้โหเขาพูดบาลีมาตั้งแต่กำเนิดสปะสเปด <laughs> สปสปะเนี่ยเวลาเราไปเขียนไปเขียนยังไงก็ไม่รู้นะสปะเนี่ยนะ อ่า อย่างนี้เหรอครับ มาจากบาลีอะไรอาจารย์สมบูรณ์ สัพพะ สัพเพ
มันเป็นมันเป็น
หรือสัพเพเหระภาษาไทย ภาษาไทยสัพเพเหระ อ่า สัพพะสัพเพเพราะว่าพูดพูดพอพานพอพานไม่ได้มันก็ปะนะ
พระปะพระปะ
นะครับ แปลว่าทั้งปวง มากมายหลายอย่างทุกสิ่งทุกอย่างครับสัพพะสัพเพมีสัพพะสัพเพมีมากมายหลายอย่างนะ สัพพะสัพเพมีมีเยอะแยะมากมายนะครับนี่คือคำบาลีที่ปรากฏนะครับงั้นห้าโกฏฐานี่ก็เหมือนกัน เนี่ยสูมาขันแก้วห้าโกฏฐาน อะไรแล้วก็มีขันอะไรโยโยขัน <laughs> มีการโยขันด้วยโยขันคืออะไร <laughs> โยขันมันมาจากคำหน้าโยสันนิสินโนนะ <laughs> แล้วขันโยขันนะครับอันนี้โกฏฐานพูดถึงโกฏฐานมันไปไกลนะเอา เอ่อข้อแปดไม่ต้องแปลแล้วโจรานังปริวาราทับศัพท์นะครับ <coughs> ทับศัพท์เดี๋ยวบอกทับศัพท์แปลว่าทับศัพท์อีกแปลว่าบริวารนะครับ จะไปแปลว่าทับศัพท์นะ ทับศัพท์หมายถึงให้แปลตามศัพท์เดิมประเทศะนี่ก็ทับศัพท์นะครับเราใช้คำว่าประเทศประเทศเนี่ยแล้วประเทศมันแปลว่าอะไรแปลว่าส่วน ส่วนที่ถูกแบ่งออกไปแล้วเรียกว่าประเทศนะครับ ขัตติยะก็กษัตริย์ทารกะก็เด็กสักุณะแปลว่านกข้อสิบนะครับสักุณะแปลว่านก อัสสะแปลว่าม้า วะโชแปลว่าข้อ นะครับข้อสิบสองครับมนุษย์สะแปลว่ามนุษย์ อาวาสะเอาละครับจะไปแปลว่าอาวาสนะ เอ่อที่อยู่ครับอาวาสอาวาสเนี่ยแปลว่าที่อยู่แต่ถ้าใช้กับพระแปลว่าอาวาสแต่ถ้าใช้กับคนบ้านแปลว่าที่อยู่ นะครับ ก็ต้องไปแยกศัพท์ด้วยตรงนี้แปลว่าที่อยู่พอผมผมคิดหาศัพท์อะไรไม่ออกผมก็ใส่ใส่เข้าไปก่อนเดี๋ยวก็มาอธิบายเรื่องคำแปลข้อสิบสามนะครับ สังฆศาสตร์ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าหมู่แล้ว นะครับแปลทับศัพท์สงฆ์นะครับวิหารโรก็ ทับศัพท์นะครับ สามเณรานังทับศัพท์วังโสยังทับศัพท์อีกนะครับโอ้โหศัพท์บาลีเอามาใช้ในภาษาไทยเนี่ยเยอะแยะมากมายแปลว่าอะไรครับวังโส แปลอะไรครับวังโสทับศัพท์ ครับแปลว่าวงไม่ใช่วงกลมนะครับวงตระกูลเนี่ย พอมาเป็นภาษาไทยปั๊บใส่สันสกฤตเข้าไปหน่อยเท่นะนี่ จริงๆวังสะภาษาบาลีเป็นวังสะสันสกฤตเป็นสอศาลา กายโยครับ กายครับกายผมก็ไม่รู้จะหาศัพท์อะไรนะเพราะศัพท์ที่เป็นปุงลิงมันก็หายากอยู่ อ่านะครับมหาชนานังมหาชนานังมหาชนนะครับทับศัพท์ มหาชนนะครับประเทโสก็ทับศัพท์ไปอีก ประเทศอุบาสกานังก็เป็นอุบาสกนะครับคามะ คามะแปลว่าอะไรครับ แปลว่าบ้านนะครับแปลว่าบ้าน แปลว่าบ้านอริยานังธรรมายังทับศัพท์นะครับ เอ่อโมโห โมโหเมื่อกี้มีโทโสแล้วนี่มีโมโหพาลสะคนพาลครับโมโหแปลว่าอะไรครับ อาจจะแปลอย่างนี้มันก็ง่ายหน่อยอันว่าโมหะ นะครับอันว่าโมหะดีกว่าง่ายง่ายดีจริงๆแล้วว่าความหลงนะครับโมหะแปลว่าความหลง สิบเก้าข้อมันยี่สิบนี่ครับ ยี่สิบข้อทีรานังอานันโท โหมาเจอศัพท์นี้เข้าไปทีรานังแปลว่าอะไรครับทีระ ทีระนะครับแปลว่านักปราชญ์ นักปราชญ์ราชบัณฑิตธีรชน ส่วนอีกคำหนึ่งอานันโทครับใครที่ชื่อว่าอานนท์หรือพระอานนท์แปลว่าอะไรครับ แปลว่าความ ความอะไรครับอานนท์ ยินดีนะครับ ก็เอาศัพท์ยากๆหน่อยใครชื่ออานนท์ก็ ชื่อว่าแปลว่ายินดีนะครับ อันนี้ก็ใส่ศัพท์ให้เข้าไป เราก็มีหน้าที่เติมวจนะที่ตาต้องไวครับการแปลบาลีเนี่ยมันต้องตาไวครับฉะนั้นไอ้ความเป็นตาไวนี่แหละทำให้ได้ใส่แว่นนะครับ เพราะมันต้องเพ่งเพ่งแล้วมองให้มันทะลุ ทะลุทะลวงเห็นวจนะ คือความสัมพันธ์ระหว่างศัพท์บาลีความสัมพันธ์กับความจำความสัมพันธ์กับความเข้าใจมันมันรวมเข้ามันเป็นจุดศูนย์รวมเข้ามาทั้งหมด กว่าที่เราจะแปลได้นะครับต้องมาแกะทีละตัวทีละตัวมันไม่ใช่เรื่องง่าย อย่างท่านที่เพิ่งมาวันนี้นะ มืดแปดด้านเลยนะครับเราเรียนมาตั้งแต่ต้นเนี่ยโอ้สบายมันพอมองออกโอ้ยอาจารย์ทำไมพูดมากจังนะ <laughs> ที่ไหนได้คนเพิ่งมาวันนี้นะมืดแปดด้านเลยนะครับถึงแม้จะสังเกตได้ก็ช่างนะแต่ประสบการณ์มัน ประสบการณ์ยังไม่ถึงชั่วโมงบินยังไม่ถึงก็ยังจะไม่เข้าใจได้ทะลุแต่ก็พอเข้าใจอยู่บ้างครับพูดมากเดี๋ยวมันจะไม่ ไม่ไม่พอแปลนะ อ้าวครับคิดว่าน่าจะแปลพร้อมกันได้นะครับ <coughs> อ้าวแปลพร้อมกันนะครับตั้งแต่ข้อที่หนึ่งเป็นต้นมา สังโฆ อันว่าหมู่สาวกานัง ของสาวกทั้งหลาย โส โก อันว่าความโศกขัตติยาสา ของกษัตริย์ สัตตา อันว่าสัตว์ทั้งหลายปุริสานัง ของบุรุษทั้งหลายรูปขา อันว่าต้นไม้ทั้งหลายปุคลัสสะ ของบุ คคล อาจาริโย อันว่าอาจารย์ ชานานัง ของชนทั้งหลาย ธรรมา อันว่าธรรมทั้งหลายพุทธัสสะ ของพระพุทธเจ้า พุทธาโส อันว่าส่วนอาวุธานัง ของอาวุธทั้งหลายปริวารา อันว่าบริวารทั้งหลาย โจรานังของโจรทั้งหลาย ขัตติโย อันว่า ปะเทสสะ สกุณา อันว่า ทารกานัง อ่าของอะไรครับ เอาของเด็กดีกว่าครับของเด็กของเด็กนะของทารกมันเล่นนกคงไม่เป็นนะ <laughs> เอาใหม่ครับสกุณา อันว่านกทั้งหลายทารกานัง
ของเด็กทั้งหลายวาโส อันว่าพ่อ อาสานังของนาทั้งหลาย อาวาโส อันว่าที่อยู่ มนุสสะ ของมนุษย์ วิหารโร อันว่าวิหาร สังฆัสสะ ของสงฆ์
วังโส อันว่า สามเณรานัง
ของสามเณรทั้งหลาย กายโย อันว่ากาย สุนัขสะ ของสุนัข ปะเทโส อันว่าประเทศ มหาชนานัง ของมหาชนทั้งหลาย คามา อันว่าบ้านทั้งหลาย อุปาสกานัง ของอุบาสกทั้งหลาย ธัมมา อันว่าธรรมทั้งหลาย อริยานัง ของพระอริยะทั้งหลาย โมโห คำว่าโมหะ ปาลัสสะ ของคนพาล อานันโท ความภาคความยินดี วีรานัง ของนักปราชญ์ทั้งหลาย
ครับอานันโทแปลว่าอันว่าความยินดีนะครับ อันนี้เป็นแบบทดสอบแปล ศูนย์ศูนย์สามนะครับ ที่ท่านต้องไปแปลซ้ำหลายๆรอบ จากที่เขียนเอาไว้ท่านก็ค่อยลบไปทีละตัวถ้าขี้เกียจลบ ส่งข้อความมานะครับในหน้า Facebook เดี๋ยวผมจะส่งเป็นไฟล์ Word ไปให้เพราะว่า ส่งเป็น ถ้าเป็นไปโหลดเอาที่ Facebook มันจะเป็นไฟล์ภาพ เวลาปริ้นไฟล์ภาพมันไม่ชัดมันไม่คมเหมือนไฟล์ Word นะครับก็เป็นข้อความท่านใดที่มีคอมพิวเตอร์นะครับส่งข้อความมาแล้วผมก็จะส่งไปให้ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเพราะว่าใน Facebook ผมนี่ มันเยอะแยะนะคนเยอะมากไม่รู้ใครเป็นใคร แต่ผมก็ไม่ค่อยได้คุยกับใครด้วย อ้าวนะครับศูนย์ศูนย์สามผ่านไปต้องไปแปลทบทวนเองหลายหลายรอบนะครับให้เกิดความคล่องขึ้นต่อไปศูนย์ศูนย์สี่ นะครับในศูนย์ศูนย์สี่นี้เหมือนศูนย์ศูนย์สามครับต่างกันตรงศัพท์ข้างหน้า นะครับดูคำอธิบายนิดหนึ่ง ผมบอกว่าให้แปลศัพท์ข้างหน้าเป็นสัตตมีวิภัตติว่าใน แปลศัพท์หลังเป็นปฐมาวิภัตติว่าอันว่า นะครับก็จะมาคล้ายคลึงกันนะครับศัพท์ทั้งสองเป็นเอกวจนะศัพท์ทั้งสองเป็นพหุวจนะศัพท์ทั้งสองเป็นทั้งเอกะและพหุมันก็จะเริ่มงงงงขึ้นไปตามลำดับนะครับอันนี้เราจะไป ตาม ตามขั้นตอนนะครับตามลำดับขั้นตอนให้สังเกตดู วิภัตติให้ดีทีนี้ว่าบอกว่าศัพท์หน้าเป็นสัตตมีวิภัตติเนี่ยลองมาดูคำที่เป็นสัตตมีวิภัตติบ่อย นะครับ